สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PalmOLivre Channel ค่ะ วันนี้ช่องของเราก็มีข้อมูลที่น่ารู้เกี่ยวกับการเดินทางโดยเครื่องบินมาฝากกันอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้ ทุกคนก็ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่นอนค่ะ บัตรที่นั่งนะคะ หรือที่เรียกกันว่า Boarding Pass นั่นเอง ข้อมูลใน Boarding Pass จะมีอะไรกันบ้าง และมีกี่ประเภท แบบไหนใช้ได้ แบบไหนใช้ไม่ได้ วันนี้ช่องของเราจะมาแนะนำมีคลิปเดียวเลยค่ะ บัตรโดยสารหรือ Boarding Pass หรือบัตรที่นั่งก็เป็นเอกสารที่อนุญาตให้บุคคลหรือผู้โดยสารท่านนั้นๆ ขึ้นเครื่องบินนี้จะออกโดยสายการบินแต่ละสายที่ให้บริการกับผู้โดยสารท่านนั้นๆ โดยในบัตรที่นั่งก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะว่าเดินทางไปที่ไหนและเจ้าของบัตรที่นั่งคือใคร แบ่งบัตรที่นั่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ค่ะ โดยแบบแรกนะคะจะเรียกกันว่าบัตรที่นั่งที่มาจากเคาน์เตอร์เช็คอิน เพียงแค่เรานะคะเดินทางไปที่สนามบิน ติดต่อเคาน์เตอร์สายการบิน ยื่นเอกสารในการเดินทาง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สายการบินก็จะปริ้นเป็นบัตรที่นั่งออกมาให้ประเภทที่ 2 จะเป็นบัตรที่นั่งที่เช็คอินมาด้วยตนเองนะคะ หรือเขาเรียกกันว่า self check-in บัตรที่นั่งประเภทนี้ก็จะมีด้วยกัน 2 แบบย่อยๆ โดยที่แบบแรกจะเรียกกันว่า e-boarding pass หรือย่อมาจาก Electronic Boarding Pass หรือบัตรที่นั่งแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของในมือถือผ่านทางแอปพลิเคชันของสายการบินนะคะเหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว และไม่มีกระเป๋าเช็คอินที่เคาน์เตอร์วันเดินทางนั่นเองค่ะ บัตรที่นั่งที่เช็คอินมาด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นในมือถือ หรือแบบที่เช็คอินผ่านทางเว็บไซต์ มันจะเป็นการเช็คอินล่วงหน้า ก่อนวันเดินทางจะไม่มีระบุประตูทางออกขึ้นเครื่องหรือ boarding gate ในบัตรที่นั่ง ซึ่งประตูทางออกขึ้นเครื่องนะคะ จะมีการระบุตามระบบวันต่อวันที่สนามบินเมื่อถึงวันที่เดินทาง อย่าลืมเช็คที่หน้าจอในสนามบินคล้ายๆกับแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะไปหลังจุดตรวจค้นไปแล้ว
อีกแบบหนึ่งจะเป็นบัตรที่นั่งที่เช็คอินผ่านตู้ kiosk ในสนามบินค่ะ เพียงแค่ไปที่สนามบินนะคะ เจอตู้แบบนี้เข้าไปเช็คอินได้เลย โดยทำการเช็คอินนะคะ ใส่หมายเลขการจองตั๋วลงไป หรือถ้าใครเช็คอินมาแล้วก็สามารถปริ้นบัตรที่นั่งจากตู้นี้ได้เหมือนกัน และในบางสนามบินนะคะ ยังสามารถโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะ
โดยในบัตรที่นั่งโดยสารจะมีการเขียนข้อมูลทุกอย่างนะคะ ลงเป็นระบบแบบภาษาอังกฤษทางนี้ก็เพราะว่าการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ มีการเชื่อมต่อกัน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยค่ะ แต่มีการเชื่อมต่อกันระหว่างประเทศ ซึ่งมีกรมการบินพลเรือนนะคะ ดูแลรับผิดชอบ แล้วก็ในการควบคุมคุณภาพอยู่ข้อมูลต่างๆ ของสายการบิน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน ในบัตรที่นั่งแล้วก็ระบบการเช็คอินต่างๆ ก็จะถูกบันทึกแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบ แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันทั่วโลกนั่นเอง โดยข้อมูลในบัตรที่นั่งนะคะบามจะขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ซึ่งส่วนแรกจะเป็นข้อมูลที่มาจากของสายการบิน ซึ่งข้อมูลชุดนี้แต่ละท่านที่เดินทางในเที่ยวบินเดียวกัน จะได้รับข้อมูลเป็นเซตเดียวกันค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลส่วนตัว ซึ่งเป็นข้อมูลของแต่ละบุคคลของผู้โดยสารท่านนั้นๆ มาดูข้อมูลในส่วนของสายการบินกันบ้างนะคะ ซึ่งก็จะได้แก่ date หรือวันที่เดินทาง ต่อมานะคะ flight number หรือหมายเลขเที่ยวบิน แต่ละอันนะคะก็จะถูกกำหนดมาโดยสายการบินนั้นๆอยู่แล้ว เส้นทางบินค่ะ โดยจะระบุเป็นโค้ดสนามบินตัวย่อแบบ 3 ตัวอักษร โดยแต่ละสนามบินทั่วโลกจะใช้เป็นระบบแบบเดียวกัน แต่ละสนามบินก็จะมีตัวย่อแตกต่างกันออกไป เพราะว่าบางเมืองเนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 สนามบิน ตัวอย่างเช่น สนามบินในกรุงเทพที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งตัวย่อจะเป็น BKK และสนามบินดอนเมืองก็จะย่อด้วยตัว DMK ค่ะ ต่อมา boarding time ค่ะ ที่เรียกกันว่าเวลาขึ้นเครื่องบิน เวลาตรงนี้เป็นประมาณ 30-40 นาทีก่อนเวลาที่เครื่องจะออก ต่อมาก็จะเป็น boarding gate ค่ะ หมายเลขประตูทางออกขึ้นเครื่อง จะเป็นการระบุค่ะว่าผู้โดยสารจะสามารถไปรอที่ประตูทางออกหมายเลขไหน boarding zone หรือเขียนย่อๆว่าโซน จะเป็นการจัดลำดับของผู้โดยสารที่ใช้ในการเรียกขึ้นเครื่องของสายการบิน หมายเลขโซนก็จะมีเขียนรูปแบบไม่เหมือนกัน บางสายการบินอาจจะใช้เป็นลำดับแบบตัวเลข หรือบางสายการบินอาจจะใช้เป็นตัวอักษรแทน และข้อมูลสุดท้ายนะคะที่อยู่ในบัตรที่นั่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่ทันสังเกต นั่นก็ SSR หรือย่อมาจาก Special Service Request ก็จะเป็นคำขอพิเศษต่างๆ ของผู้โดยสาร เพื่อทำให้พนักงานสายการบินไม่ว่าจะเป็นภาคพื้น หรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทราบนะคะว่าผู้โดยสารแต่ละท่านมีความต้องการพิเศษอะไรบ้าง เช่นต้องการวีลแชร์เมื่อไปถึงปลายทาง ต่อมาเป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสารในบัตรที่นั่งกันบ้าง ข้อแรกก็คือ name ค่ะ ก็จะเป็นชื่อของผู้โดยสารที่ใช้เดินทางแต่ละท่าน ย้ำนะคะว่าข้อมูลที่ใส่จะต้องตรงกับเอกสารที่ใช้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน หรือว่าใน boarding pass จะต้องสะกดแบบเดียวกัน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขการจอง ซึ่งหมายเลขการจองก็จะมีทั้งตัวอักษรและก็ตัวเลขรวมกันอยู่ทั้งหมด 6 ตัว หมายเลขการจองจะมีหมายเลขเดียวกันในกรณีที่จองและชำระเงินพร้อมกันเท่านั้น ต่อมาเลขที่นั่ง seat number ค่ะจะเป็นการระบุเลขที่นั่งของแต่ละท่านบนเที่ยวบินนั้นๆ หมายเลขที่นั่งจะได้รับแตกต่างยกเว้นกรณีเดียว คือการที่มีผู้ใหญ่เดินทางไปกับเด็กทารก คือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 2 ขวบ อันนี้นะคะน้องยังเด็กกันมากจะไม่สามารถนั่งที่นั่งแยกจากผู้ใหญ่ สายการบินจะมีการทำบัตรที่นั่งคะเป็นเซตเดียวกัน มีข้อมูลเหมือนกับผู้ปกครองทุกอย่าง ยกเว้นในส่วนของชื่อและนามสกุล ซึ่งที่นั่งของน้องก็จะเป็นที่ตักนะคะของผู้ปกครอง ต่อมาก็จะเป็นเลข sequence นะคะ ซึ่ง sequence จะมีการจัดลำดับการเช็คอินของผู้โดยสารในแต่ละท่านในเที่ยวบินนั้นๆ หมายเลข sequence จะไม่มีการซ้ำยกเว้นกรณีเดิมก็คือเป็นเด็กทารกจะได้เป็นหมายเลข sequence ลำดับเดียวกับผู้ปกครองที่จองมาด้วยกัน
รู้หรือเปล่าคะว่าบัตรที่นั่งของบางท่านอาจจะไม่สามารถใช้ขึ้นเครื่องได้ จากประกาศของการท่าอากาศยาน บัตรที่นั่งที่เป็นแบบภาพถ่าย หรือภาพถ่ายหน้าจออย่างเช่น screenshot หรือภาพถ่ายจากหน้าจออุปกรณ์อื่นๆ จะไม่สามารถใช้ขึ้นเครื่องแทนบัตรที่นั่งจริงได้นะคะ ส่วนบัตรที่นั่งที่ใช้ได้ก็จะมีจากเคาน์เตอร์สายการบิน ตู้ kiosk ในสนามบิน มาจากแอปพลิเคชันของสายการบิน หรือจากทางอีเมลที่สายการบินส่งให้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลที่ช่องของเราได้มาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ สามารถนำไปใช้ได้กับการอ่านบัตรที่นั่งได้ทุกสายการบินทั่วโลกเลยนะคะสำหรับคะที่มีข้อสงสัยคะที่อยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางโดยเครื่องบิน ก็สามารถคอมเมนต์นะคะมาที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และข้อมูลส่วนต่อไปจะเป็นอะไร หวังว่าเพื่อนๆจะรอติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเดินทางโดยเครื่องบินในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ช่องของเราไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ